จะดำเนินการ ฉะนั้นผมขอชี้แจงแม้กระทั่งรถแบ็คโฮเนี่ย ขนาดเล็กที่มาขุดร่องน้ำเนี่ยสมาชิกสิบสองคนอยากได้มาก เพราะตั้งแต่เป็นอำเภอธาตุพนมไม่มีการลอกคลองน้ำเลยฝนตกน้ำไม่ไหล แต่เอากำลังพลทำไม่ได้ เลยอยากจะซื้อรถคันนี้ แต่แบบก็ไม่มีนะครับ ขนาดของเครื่องยนต์ขนาดของปุ้งกีขนาดอะไรต่างๆไม่มี มีแต่บอกว่าซื้อรถแบ็คโฮขนาดเล็กสองล้านหกแสนบาท ใช้ได้ยังไงฮะ ผมถามเทศบาลหลายๆแห่ง การขอกู้นี่ เราจะต้องมีแบบแปลนและกำหนดสเปคเข้าไป ในการยื่นเข้าไปขอ เสร็จแล้วเวลา เวลางบประมาณมา จะต้องซื้อตามแบบที่เราขอไป แต่เทศบาลธาตุไม่มีอะไรเลย แม้แต่กระดาษแผ่นเดียวแบบรูปแบบไม่มีเลย ไม่รู้เหมือนรถขายถ่านหรือว่าเป็นรถอะไรแบ็คโฮของโคมัตสุหรือยันมาอะไรเราก็ไม่เห็น อย่างนี้ให้สมาชิกเขาเขาเขาผ่านได้ยังไงครับผม นี่นี่คือความจริงนะครับ สั่งน้ำพุ ทำหลอดไอ้ไฟไอ้เซลลูล่า พลังแสงอาทิตย์ ห้าแสนบาท ผมเนี่ยได้งบประมาณ จากท่านรองอนุทินมาเป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ไฟฟ้ามา เจ็ดสิบห้าดวงเจ็ดสิบห้าต้นต้นหนึ่งหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เป็นงบประมาณแต่ละเทศบาลแต่ละอบต อบตละห้าล้านเจ็ดสิบห้าต้น ผมเสนอให้นายกนายกบอกไม่เอา นายกบอกว่าจังหวัดจะให้เขาร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบต้นตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก็ไม่ได้ แล้วบอกว่าเจ็ดเจ็ดนี้จะให้มาอีกร้อยสี่สิบต้น เพราะว่าผมบอกว่าท่านนายกเซ็นให้หน่อยผมจะของบกระตุ้นเศรษฐกิจ จากงบของท่านรองอนุทิน นายกบอกไม่เซ็น เอาผมเลยบอกว่าถ้าไม่เซ็นไม่เป็นไร งั้นผมจะขอเซ็นเองขออนุประมาณ ขอฟรีๆครับ ไม่ได้จ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวแล้วเราไม่ได้เกี่ยวเทศบาลไม่ได้เกี่ยวเป็นงบที่เขาส่งมาทางอำเภอครับ ส่งมาจังหวัดจังหวัดให้อำเภอเป็นคนทำนายอำเภอเป็นคนเซ็นสัญญานายอำเภอเป็นคนตรวจรับเจ็ดสิบห้าต้น ใช้พลังแสงอาทิตย์ติดตั้งตรงไหนก็ได้ตามพลสี่พลห้า แต่นายกบอกไม่เอาและวันนี้มากู้ห้าแสนบาทผมไม่เข้าใจว่ากู้ไปทำไมห้าแสนบาท นี่นะครับพี่น้องประชาชนต้องให้ความเป็นธรรมกับผม อยากจะทำแต่นายกไม่ทำแม้แต่ผมบอกว่าท่านท่านนายกไม่เซ็นไม่เป็นไร
เดี๋ยวประชุมประชุม
ผมขอเซ็นเองได้ไหม
ประชุม
ผมจะเซ็นขอเซ็นเองได้ไหม
ประชุม
ท่านนายกว่าผมไม่มีอำนาจเซ็น ก็เลยไม่ได้เซ็นเลยไม่ได้ขอณขณะนี้นะครับโครงการที่ผมทำท่านนายกไม่เอาผมก็เลยให้ไปที่อบต โพนแพงและก็อบตนาถอน ได้รับโครงการนี้อนุมัติมาแล้วครับอนุมัติอบตละห้าล้านเป็นสิบล้าน จะขณะนี้กำลังจะทำสัญญาที่อำเภอครับ ตอนนี้ก็ขอชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบว่าความจริงมันเป็นแบบนี้ครับผม ขอบคุณครับ